ลาลาลา อาบน้ำดีกว่า ลาลาลา ชานมไข่มุกของโปรดฉันเลย อร่อยจังเลย
เล่นพับจีของพ่อดีกว่าบึ้นบึ้น
เธอกินอะไรอยู่หรอทิก้า และโรซ่าเธอกินอะไรอยู่หรอ ฉันกินไข่ดาวเบคอนและผักน่ะ เธอชอบกินผักหรือเปล่า ไม่ค่อยนะ แต่ก็กินได้นะ อะไรที่เป็นของกินได้อะฉันกินหมดเลยล่ะ หรอ ใช่ ตอนนี้ฉันกินอะวาคาโดอะวาคาโดอะวาคาโดโดโด อร่อยมากเลยล่ะ ถ้าใส่กับซีอิ๊วหรือแม็กกี้นะ อร่อยมากเลย นั่นนะสิเนาะ <laughs> นี่ เอ๊ะ ทีก้า เธอเห็นอะไรตอนห้องนั่งเล่นหรือเปล่าอ่ะ ฮะ เห็นอะไรเหรอ อย่าบอกนะว่าเห็นผีน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ หรือว่าจะเห็นจิ้งเหลนไม่ใช่ไม่ใช่ หรือว่าจะแมงสาบโอ๊ยไม่ใช่ทั้งหมด แล้วมันคืออะไรเหรอ โรซ่า มันเป็นสวิตช์อะไรไม่รู้มาเหมือนเป็นปุ่มเปิดอะเขียวๆว่าฉันอยากรู้อะ มันเป็นปุ่มเหรอ เราไปลองกดกันไหมอะ เหรอ แต่ถ้าเรากดแล้วมันเหมือนแบบเหมือนเรากดไม่ได้อะแล้วมันระเบิดบ้านปุ่มเลยอะโอ้ยเรื่องมากนะโรซ่าไปกดกันเถอะ มันอาจจะเป็นของเล่นก็ได้แบบกดปุ่มเปิดเหมือนคล้ายๆ Pop It อะหรอ ใช่ มันอาจจะสนุกก็ได้นะ ตรงไหนโรซ่า เอานี่มันบ้านเธอทำไมเธอไม่รู้ล่ะ นี่ไม่ใช่บ้านฉัน ปุ่มเขียวๆนั่นน่ะเหรอ ใช่
โอ้ยเด็กๆมานั่งเล่นห้องนี้เหรอ เดี๋ยวพ่อยืนนั่งตรงนี้ยืนจะนั่งอะไรแล้วก็ยืนเล่นตรงนี้ดีกว่า
โหโชคดีหน่อยที่พ่อไปแล้ว นี่เธอนี่เหรอ ใช่ เดี๋ยวเรากดพร้อมกันมะ จะดีเหรอ ฉันกลัวกดแล้วมันพังอ่ะ มันอาจจะเป็นของเล่นก็ได้ ใครปิดไฟเนี่ย ฉันอาบน้ำมองไม่อะไรไม่เห็นเลย เอ้า ใครปิดไฟไป แล้วนะสิ ใครปิดไฟไป
ใครปิดไฟไปอ่ะมองเกมไม่เห็นแล้ว
เอาทิก้าทำไมมันทิก้ากดแล้วมันขึ้นสีแดงๆไฟแดงๆว่าไฟก็ดับไปเลยอ่ะ ไม่รู้หรือว่าจะทำอะไรพัง
ลูก นี่ลูกกดอะไรเนี่ย
ก็อะไรหรอกคะหนู
นี่ลูกมันกดไม่ได้มันไม่ใช่ของเล่นลูก มันคือสวิตช์ไฟเบรกเกอร์ลูก ถ้าลูกไปกดเล่นมันก็จะไฟดับทั้งบ้านเลยลูก เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะลูก ถอยไปถอยไป
เอ๊พ่อ นี่ฉันบอกแล้วไงทีก้าอย่าไปกด ก็เธอเป็นคนบอกสงสัยฉันก็อยากรู้อะสิ
โอ้พ่อต้องทำอีกแล้วโอ้อดเล่นเกมแล้วสิ ลูกๆนี่ โอ้
อ้าว ไฟเปิดแล้วอาบน้ำได้ตามสบาย
โอ้ เก่งจังเลยพ่อ
อันแน่อยู่แล้วนั่นแน่อยู่แล้ว
เดี๋ยวต้องไปดูที่ก็สักหน่อยอะฮิอะฮิอะฮิ
เอาแล้วพ่อเรามาแล้วโดนดูแน่เลยไอ้เธออยู่ข้างหน้าฉัน
นี่ทีก้าไปกดเล่นเบเกอร์เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะลูก เห็นไหมถ้าหนูกดอีกรอบเนี่ยมันจะเป็นเหมือนอันเมื่อกี้เลยนะลูก หยุดสะอื้นได้แล้ว เป็นเด็กเป็นเล็กเล่นไฟไม่ได้เดี๋ยวไฟดูดนะลูกระวังด้วย เบเกอร์ห้ามเล่นห้ามเล่นเลยหรือเวลาหนูไปไหนเห็นปุ่มอะไรอ่ะอย่าไปกดเล่นด้วยนะลูก เผื่อไฟดูดขึ้นมาเป็นยังไงอะฮะเฮ้ย
ใช่ใช่
พ่อนะเป็นห่วงนะลูก
ใช่ใช่
พ่อเตือนพ่อหวังดีนะลูก
ใช่ใช่ หนูผิดไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะกดอีกไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวหนูจะไม่ทำแล้วค่ะ
ดีมาก
ใช่ใช่
แล้วมันจะใช่ใช่อะไรอยู่นั่นแหละแม่อ้าวแม่ผิดอะไรนี่
อาบน้ำสบายเราแช่น้ำอ่าง ใครทะเลาะอะไรกันเราไม่สนใจ เราสนใจอาบน้ำเดินกันนานดูติ๊กตักไปอ่างสนุกจริงๆ
เด็กๆจ้ะห้ามเล่นไฟห้ามเล่นอุปกรณ์ไฟฟ้านะจ๊ะ มันอันตราย เนี่ยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผม
ใช่ ใช่ เสียใจจังปะเทินแหละ